ครับ มากระบกครับ ไม่รู้ว่าโซนไหนครับ มันจะ นี่ครับผม นี่นะครับ เก็บกระบกเลยครับผม นี่น่าจะไม่เน่านะครับ น่าจะเป็นลูกใหม่นะ เก็บไปเลยครับ นี่นะครับผม มีเพลงด้วยครับ เปิดปุ๊บ เวลาเราไลฟ์เนาะ เนี่ยครับ มันเก่าหรือมันใหม่ครับเนี่ย ใส่ถุงแล้วครับผม นี่นะครับผม ของกินชนบทครับ เยอะเลยครับ นี่ เก็บไปเรื่อยๆ ครับ น่าจะลูกใหม่อยู่แล้วครับ แถวนี้ครับ นะครับ ร้อนเนาะ เอาตรงนี้ก็ได้เนาะ ตรงที่ร่มๆ นี่ครับ ลูกกระบกครับผม ต้นสูงด้วยครับ มีผ้าล้อมด้วยนะครับผม ลูกกระบกครับ เต็มถนนนะครับ ครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเก็บลูกกระบกก่อนครับผม